วันนี้เราจะมารื้อ เปลี่ยนพัดลมโบเวอร์แอร์ วีออส ปี 2015 นะครับ ดูแล้วที่แรกนึกว่า พัดลมโบเวอร์รุ่นนี้จะอยู่ที่ด้านซ้ายครับ แต่พอดูใน YouTube คนอื่นเราก็จะรู้ว่า พัดลม วีออส ปี 2015 จะอยู่ด้านขวาอยู่ใต้คอนโซล ช่องแอร์ครับ <coughs> แต่เราจะรื้อออกจากทาง ด้านขวาครับจากรูป ก็อยู่ด้านนี้ครับ เห็นไหม นี่ เราต้องรื้อคอนโซลกลางนี้ออก เพื่อจะได้เห็น หน้าตาแล้วก็ถอดน็อตได้เนาะ ดึงสวนขึ้นไปเลยครับ ออกเนี่ย ไม่ยากไม่ยากชิ้นนี้ หรือคอนโซลเกียร์ ถอดหัวเกียร์ก่อนครับ ถอดครอบเกียร์เสร็จก็มาถอดครอบเบรกมือ นี่ก็ต้องแกะ หรือหมุนได้ <coughs> แกะยางนี่ก่อนนะครับ
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงา ช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ
ในนี้ไขยังลูก ยัง ไขด้วย ส่องก่อน
เขา จะเหงาเหงา แต่บ่มีไผเอาไป
ตัวทีมาลูก
ใส่
ห่างๆก็ได้ค่อยซูมเอา เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เสียงพัดลมมันจะสายดังก๊อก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  จบการทดลอง